นับเป็นเวลากว่า1 ปีเศษที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้เข้ามาบริหารประเทศเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปด้วยความเรียบร้อยหนึ่งในปัญหานั้นก็คือการระบายข้าวค้างสต็อกจากโครงการรับจำนำข้าวซึ่งในขณะนั้นประเทศไทยมีข้าวค้างสต็อกจำนวน 18.7 ล้านตันนับเป็นจำนวนที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ แล้วจะแก้ปัญหานี้อย่างไร มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อตรวจสอบปริมาณข้าวที่มีอยู่จริงและสุ่มตัวอย่างตรวจวิเคราะห์คุณภาพข้าวเพื่อคัดแยกเกรดข้าวเหล่านั้นพบว่าในโกดังมีทั้งข้าวคุณภาพดีและข้าวเสียกองอยู่ปนกันแบ่งเป็นระดับคุณภาพต่างๆได้ดังนี้ 1. ข้าวที่คุณภาพผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือเรียกกันว่าข้าวเกรด P 2. ข้าวที่คุณภาพหย่อนหรือต่ำกว่ามาตรฐานแยกเป็นหลายระดับเช่นเกรด A เป็นข้าวที่คุณภาพใกล้เคียงมาตรฐานคือหย่อนจากมาตรฐานไม่มากและตลาดยอมรับได้ เกรด B เป็นข้าวที่หย่อนจากมาตรฐานมากกว่าเกรด A ตลาดยังพอรับได้ เกรด C เป็นข้าวที่ต่ำกว่ามาตรฐานมากไม่คุ้มค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงให้เหมาะสมกับการบริโภคโดยตรงแต่นำไปใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่างๆได้ ข้าวเสื่อมสภาพและข้าวเสียไม่เหมาะกับการบริโภคทั้งคนและสัตว์ แล้ววันนี้มีการระบายข้าวออกไปอย่างไร รัฐบาลมีนโยบายชัดเจนให้ทยอยระบายข้าวในปริมาณและช่วงเวลาที่เหมาะสมไม่ให้กระทบต่อราคาข้าวที่เกษตรกรจะได้รับเพราะการเร่งรีบระบายออกไปโดยไม่คำนึงถึงสถานการณ์และความต้องการของตลาดจะทำให้เกิดผลกระทบต่อระบบตลาดผู้ประกอบการและเกษตรกร ทำไมต้องใช้เวลาในการระบายข้าว ในช่วง1 ปีที่ผ่านมาได้ระบายข้าวที่มีคุณภาพมาตรฐานและใกล้เคียงมาตรฐานเพื่อการบริโภคแล้วกว่า 4.3 ล้านตัน ส่วนข้าวที่มีคุณภาพเสื่อมและเสียได้แจ้งความดำเนินคดี เพื่อคัดแยกและระบายสู่อุตสาหกรรมแปรรูปที่เหมาะสมโดยมีระบบควบคุมที่เข้มงวดเพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้าวคุณภาพเกรด C และข้าวเสียไม่ให้ปะปนกับข้าวบริโภคในตลาดเพื่อรักษาชื่อเสียงและราคาข้าวไทย แล้วรัฐจะจัดการกับข้าวเสียอย่างไร การระบายข้าวเสียจะถูกนำไปสู่อุตสาหกรรมแปรรูปเป็นพลังงานชีวมวลถ่านชีวภาพหรืออุตสาหกรรมอื่นๆทำให้ไม่ต้องทิ้งข้าวเสียไว้ในคลังต่อไปเพราะนอกจากตลาดจะมีความระแวงไม่ไว้วางใจข้าวไทยแล้วรัฐยังต้องเสียค่าใช้จ่ายมหาศาลในการเก็บรักษาหรือขนย้ายไปทิ้งทำลายซึ่งรัฐคงไม่สามารถจัดหางบประมาณและสถานที่ที่จะฝังกลบหรือทิ้งข้าวเสียจำนวนมากนับแสนนับล้านตันได้ จึงขอให้เชื่อมั่นได้ว่ารัฐบาลได้พยายามดำเนินการระบายข้าวทุกขั้นตอนอย่างละเอียดรอบคอบช่วยรักษาเสถียรภาพของราคาข้าวในประเทศให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กและรายใหญ่ซื้อข้าวในสต็อกของรัฐได้อย่างทั่วถึงและที่สำคัญเป็นไปด้วยความโปร่งใสซื่อตรงตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน และนี่คือข้อเท็จจริงเรื่องการระบายข้าวที่คนไทยต้องรู้